English ออนไลน์ประถม 4 Good morning ค่ะเด็กๆ ก่อนเรียนในภาคเรียนที่ 2 คุณครูขอแนะนำตัวก่อนนะคะ คุณครูชื่อกุญชยาเกริกชัยธนาค่ะ หรือครูพี่เจล สอนในชั้นป .4/1 4/2 4/3 4/4 และ 4/9 ค่ะ
และคุณครู ชื่อ คุณครูสบายทิพย์ผ่องผุด หรือเรียกว่าคุณครูครีม สอนในระดับป .4/5 /6 /7 และ/8 ค่ะ
และก่อนที่จะเรียนคุณครูขอปฐมนิเทศและชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับวิชาเรียนให้นักเรียนได้ทราบก่อนนะคะ
ข้อที่ 1 ตารางเรียนภาษาอังกฤษ เรียน 3 คาบต่อสัปดาห์ ได้แก่ วันอังคาร เวลา 10:30 น.ถึง 11:30 น.วันพุธเวลา 8:30 น.ถึงเวลา 9:30 น.และวันพฤหัสเวลา 11:30 น.ถึง 12:30 น.
2. การเช็คเวลาเรียน คุณครูจะแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับคาบเรียนนั้นๆให้นักเรียนได้ทราบ และส่งคลิปวิดีโอที่คุณครูได้จัดทำการสอนให้นักเรียนได้เรียนเพื่อทำการศึกษานะคะ และคุณครูจะเช็คเวลาเรียนจากการที่นักเรียนทำงานส่งค่ะ ข้อที่ 3 การทำงานส่งครู คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหลังจากได้เรียนในคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว และทำชิ้นงานที่ได้รับมอบหมายนั้น ส่งได้ไม่เกินทุกๆวันอาทิตย์ ส่งได้ไม่เกินทุกๆวันอาทิตย์ของอาทิตย์นั้นๆนะคะ หากส่งงานเกินเวลาที่กำหนดจะโดนตัดคะแนนชิ้นงานตามความเหมาะสมค่ะ การเฉลยแบบฝึกหัดจะเฉลยในวันจันทร์ของสัปดาห์ต่อไปค่ะ เพื่อให้นักเรียนได้ตรวจสอบความถูกต้องด้วยตนเอง เพื่อที่จะสามารถได้ทำการอ่านเพื่อนำไปสอบได้ค่ะ
ข้อที่ 4 สัดส่วนคะแนนมี 100 คะแนน แบ่งย่อยได้ดังนี้ 40 20 40 40 ที่ 1 คือการสอบวัดหน่วยทั้ง 3 หน่วย 20 คือคะแนนผลงาน 1 ชิ้น 40 ที่ 2 คือคะแนนสอบปลายภาค รวมแล้ว 100 คะแนน ผลงาน 1 ชิ้น 20 คะแนน ข้อที่ 5 สมุดจด ใช้สมุดปกแข็งของโรงเรียนเท่านั้น และใช้สมุดเล่มเดิมที่ใช้เมื่อเทอมที่ 1 ส่วนหนังสือใช้หนังสือสมาร์ทเล่มสีเขียวนะคะเด็กๆ
ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องปัญหาที่เทอมที่ 1 ที่คุณครูได้ประสบพบเจอและอยากให้นักเรียนได้ทำการแก้ไขนะคะ คือเรื่องของการเข้าสอบไม่ตรงเวลาและสอบไม่ครบหน่วยและการส่งงานไม่ตรงเวลา ดังนั้นในเทอมที่ 2 นี้ ครูจึงขอความร่วมมือให้นักเรียนเข้าสอบให้ครบและติดตามการสอบให้เป็นปัจจุบันอยู่ตลอดนะคะ หากนักเรียนไม่สามารถเข้าสอบได้ตรงเวลานั้น นักเรียนจะสามารถเข้าสอบได้ตามเวลาที่คุณครูได้เปิดลิงก์ให้ได้เลยค่ะ แต่เน้นย้ำนะคะ จะต้องสอบให้เป็นปัจจุบันอยู่ตลอด และเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยคือการส่งผลงานค่ะ เพราะผลงานมีคะแนนถึง 20 คะแนน ดังนั้นนักเรียนจะต้องทำผลงานส่งให้ครบด้วยนะคะ สุดท้ายนี้เกรดดีๆไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องทำเอาเองค่ะ ขยัน มุ่งมานะ อดทน ทำงานที่คุณครูให้ทำ ส่งตรงเวลานะคะ บ๊ายบายค่ะ